คิดยังไงเปลี่ยนจาก naked bike เป็น sport bike อะเนาะ
ก็คือชอบความเร็วอยู่แล้วครับ
ความเร็วนะฮะ
แล้วมันเรื่องลมเรื่องอะไรก็สบายขี่ความเร็ววิ่ง
อ๋อเดี๋ยวพี่สอบถามหน่อยแต่ก่อนขับ Z900 เคยทำสถิติ top speed เท่าไหร่หรอ
อยู่ที่240กว่าครับ
ถึงเหรอ 240
ถึง 200 3 ชั่วโมง
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมนิกไรเดอร์นะครับอยู่ที่ภูสำเภานะครับวันนี้ผมจะมาถามความรู้สึกของน้องชายผมนะครับเพิ่งได้ไปออกฉลามมาใหม่นะครับ ว่าความเป็นมาเป็นยังไงทำไมต้องได้ออกฉลามมาขี่นะครับแล้วก็เป็นฉลามสีอะไรเราจะไปดูกันนะครับโอเค
นั่งนอกจะปลอดภัยสุดแล้ว
สวัสดีครับน้องจุ้ย
สวัสดีครับ
อากาศถ่ายเท
ไปเราไปหาพี่ไปดูรถหน่อยว่าน้อง ทำไมได้ฉลามตัวนี้มาหรือว่าเป็นความรู้สึกยังไงหลังจากที่จะออกฉลาม มีความรู้สึกยังไงแต่ก่อนขับอะไรนะ
ขับ Z900 มาก่อน
อ๋อครับ Z900 นะครับก็เลยได้จัดตามเขาเรียกว่าเป็นในความชอบส่วนตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับรถน้องเขาคือ S1000RR สี tricolor นะครับตัวนี้เป็นรถปีไหน
ปี18ครับ
ปี 18 ได้อะไรมาบ้างนะ อ่ะ
น่าจะเดิมครับน่าจะได้แค่ข้อมา
อ๋อตัวนี้เดิมนะครับอันนี้คืออะไรนะครับเนี่ยรอย
นี้น่าจะเป็นรอยที่เขาสกิดมา
อ๋อ สกิดมานะครับอันนี้ไฟเลี้ยวไม่ใช่ไฟเลี้ยวเดิมนะเป็นไฟเลี้ยวแต่งอะนะครับเพื่อนๆ โอเคครับถาม feeling ต่างจาก Z900 ไหม
ต่างเยอะครับ Z900 หนักกว่าเยอะเลย
ขี่คันนี้นี
ลองเข็นดูแล้วเบาพลิกง่ายคันนี้
่ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว300เนี่ยเท่ากับ Ninja 300ไหม
300
หรือว่าหนักเท่า500
น่าจะประมาณพวกตัว300
ใช่ไหม
ความรู้สึก
CBR 500ยังแอบหนักกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะเพื่อนๆ
เบารู้สึกได้เลยว่าเบาเยอะ
หลังจากที่ขับ Z900 มาแล้วก็มาได้ S1000 คิดยังไงเปลี่ยนจาก Naked Bike เป็น Sport Bike อะเนาะ
ก็คือชอบความเร็วอยู่แล้วครับ
ความเร็วนะฮะ
แล้วมันเรื่องลมเรื่องอะไรก็สบายขี่ความเร็ววิ่ง
อ๋อเดี๋ยวพี่สอบถามหน่อยแต่ก่อนขับ Z900 เคยทำสถิติ top speed เท่าไหร่หรอ
อยู่ที่240กว่าครับ
ถึงเหรอ 240
ถึง 240
redline ไหมลากแบบว่าสุดทุกเกียร์ไหม
redline ครับ
อ๋อ
แต่ว่า ยังไม่สุดเกียร์สุดท้ายยังไปได้อีก
เกียร์สุดท้ายยังไปได้อีกนะครับส่วนตัวนี้นะได้มาใหม่ๆซัดเท่าไหร่แล้วนะ
ยังไม่ถึงไหนเลย
299 เอาไม่ซัด299เหมือน
เคยซัดแล้วซัด 299มาแล้ว
ซุปเปอร์ตาม เป็นไงซัดเส้นไหน299นะ
ซัดมาจากไอ้สระบุรีมาถึงเพชรบูรณ์นะครับ
อ๋ออันนี้คือ นี่หยุดช่วงเทศกาลใช่ไหมไหนจะกลับไปทำงานอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อแถวนู้นลุงหนวดดูไหม
โอ้ดูเหมือนกันไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยแถวนู้น
อ๋อแต่ก่อนขี่Z9ก็ไม่ได้ไปไหนครับ
ใช่จอด
อันนี้น่าจะเป็นเอ้ยเดี๋ยวพี่ว่านี่มันจะเป็นอกแต่งหรือเปล่าวะเนี่ย
ทำแต่งาน ใช่ครับได้อกแต่งมา
อ๋ออกแต่งแต่ไม่มีสติกเกอร์นะครับต้องถามเจ๊ตาเชาเจ๊ตาเชาเป็นคนขายสติกเกอร์นะฮะ
ใช่ ก็น่าจะได้พักเท้ามาไหม
อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพักเท้าตัวนี้เป็นงาน test หรือว่างาน
นี้
เป็นน่าเป็นงานจีนเหมือนของตาตามไหมเนี่ย
ใช่น่าจะเป็นงานจีน
อ๋อปกติ S1000 RR จะไม่มีเขาเรียกว่าพักเท้าหลังใช่ไหมครับมันจะเป็นชุดครอบเบาะมาอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้เอาใครซ้อนมาทำไมเป็นรอยครับนะ
ใช่ อันนี้น่าจะโดนกระเป๋าครับ
อ๋อนึกว่ามีคนซ้อนมานะครับอ๋อ
ไม่มีไม่มียังไม่มี
แล้วก็ได้ยางตัวไหนซูเปอร์ คอซ่านะฮะตัวนี้เป็นสายฟ้า
น่าจะเป็น SC2
SC2 เหรอตัวนี้ อ๋อแล้วก็จะเป็นท่อที่มีตาข่ายโดยจะเป็น SC แท้ไหมครับเนี่ย
ครับ
SC แท้นะครับแต่ไม่ใช่ไทเทเนียมใช่ไหมเป็นสแตนเลสนะฮะ อ๋อโช้คหลังนี่ของเรานี่ได้สีทองมาจากโรงงานเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับมีโชคจากโรงงาน
นี่ครับเพื่อนๆจะมีกระเดื่องซับนะครับคล้ายๆกับรถซุปเปอร์เชาตัวนี้สวิงอาร์มของน้องนี่ได้ไปทำขัดสีมาเหรอหรือว่ามันเป็นแบบนี้มาอยู่แล้ว
เป็นแบบนี้มาเลยครับของสีไตรคัลเลอร์
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นโซ่ดำหมดทองใช่ไหมครับ RK ใช่ไหม
ใช่
อ๋อหยอดโซ่หน่อยนะน้องเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยทุกคนไปล้างโซ่แล้วนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นมันแตกต่างจากตัว S1000 ปีเก่าคือ ตัวนี้ใช่ไหมครับตัวกระทุ้งเนี่ยวางองศาคนละแบบเลย
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับรถS1000R ของตาเบนมันจะเป็นสอดเข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัวนี้จะเป็น quickshifter จะวางดิ่งลงมานะครับโอ้รู้สึกว่าตัวนี้ขาดแล้วนะครับ น้ำมันเครื่อง service หรือยังเนี่ย
น่าจะ service ไป รอบ20,000มั้ง
อ๋อตั้งแต่ขี่มานี่ยังไม่มีอาการอะไรใช่ไหมครับ
ครับ ยังไม่มีครับ
ขี้อะไรวะเนี่ย ขี้ล้างบ่อยหรือเปล่า
ยังไม่ได้ล้างบ่อย
อ๋อ นะครับเป็น
ขี่บ่อย
quickshifter up down นะครับ เรื่องโหมดการขับขี่น้องทำได้ไหมหรือว่ายังไงเขาว่า S1000 นี่คือต้องกำคลัตช์สตาร์ทจริงเหรอ
ไม่ครับ
ฮะ
ก็คือสตาร์ทปกติ
อ๋อไม่ใช่ต้องกำคลัตช์ระเบิลใช่ไหมครับ
ต้องเข้าเกียร์หนึ่งแล้วเบิ้ลครับ
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าไม่เข้าเกียร์ปุ๊บมันจะล็อกรอบที่3,000รอบ
อ๋อถ้าเกิดพี่จ่าจับเราอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องนี่เบิ้ลยังไงก็ไม่ขึ้น
ครับเบิ้ลไม่ขึ้นถ้าเกียร์ว่างก็คือเบิ้ลไม่ขึ้นเลย ล็อกที่3,000รอบ
เสียงดังไหมเกียร์ว่างนะ
เกียร์ว่างก็เสียงดังอยู่นะ หมายถึงท่อนะ
<laughs>
แต่เบิ้ลก็ปกติ3,000รอบ
โอ้ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
ต้องขึ้นขาตั้งแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งเบิ้ล
แล้วชิวหน้านี่เป็นของZero Gravity หรือว่าชิวหน้าเป็นงานไทยเปล่านะ
อันนี้น่าจะงานไทยผมไม่มั่นใจ
อ๋อผมว่างานไทยเป็นงานติดสติกเกอร์เนาะ อุดกระจกยังไม่มีนะฮะ
ยังไม่มีครับ
ติดต่อน้องบอมได้เลยเนี่ยอุดกระจกนะครับ
เพิ่งได้รถมายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อเอาเดี๋ยวปั๊มบนไม่ใช่โบ้หรอเป็นนิชชินหรอ
ติดรถน่าจะเป็นนิชชินครับ
เอ้าทำไม ZX เป็นโบ้ได้น่ะเนี่ย
ใช่ของ ZX จะเป็นโบ
อ๋อเป็นโบ้จากโรงงานเลยนะ
อันนี้น่าจะเป็นนิชชินลูก16
ตัวนี้แตกต่างจากของตาตามคือของตาตามนี่ไปใส่ปั๊มเซินเจิ้นนะ เซินเจิ้นคือปั๊มที่เขาเรียกว่าเป็นไปทำส่งไปทำสีนิกเกิลใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่ปั๊มนิกเกิลของแท้นะฮะฝากถึงตาตามด้วยนะครับที่ไปทำปั๊มนิกเกิลนะครับ
ตามหรือเป็นอา
ตาตาม WR นะครับงงมากเลยนะครับทีมงานไม่รอน้องนะครับต้องเข้าใจนะ
นี่ก็รอสติกเกอร์พี่เขาเลยครับ
อ๋อสติกเกอร์นะฮะติดแล้วรถจะเขาเรียกว่าถ้าติดสติกเกอร์ WR แล้วมันจะเป็นยังไงเขาบอกว่า
มัน
ไฟหน้ามันจะลอยตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะดีดขึ้น
โอ้ไม่รู้เป็นอะไรติดทุกคันใช่ไหมครับ
ไม่รู้เป็นไร <laughs> ทุกคันทุกคัน ใช่มันจะดีด
อ๋อ นะครับ ตั้งแต่ขี่มา cruise control ใช้สักครั้งเนี่ย
ใช้ตลอดครับ cruise control ขับกลับมาจากกรุงเทพก็ใช้
เฮ้ยเหมือนมีการปรับเซตมาแน่
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะต่างจากของตาตามนะ คันนี้ได้มาตอนเลขไมล์เท่าไหร่ครับนะ
23,000
โอ้โห23,000นะครับ ราคารถอ่ะราคารถเลย อันนี้ไม่ใช่มือหนึ่งนะใช่ไหมครับ เป็นมือสอง
ใช่มือสอง
จบสดมาเท่าไหร่
550,000ครับ
จบสดมา550,000นะครับเพื่อนๆ โอ้โห นะครับ สุดจริง ๆ นะครับ s1000rr รถในฝันของวัยรุ่นนะครับ หลายคนนะครับ หวังว่าคลิปหน้าเราอาจจะเห็นน้องเขาอัพพวกของแต่งเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกงานพัดคาร์บอนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
วางแผนไว้อยู่
แจ๋วจริงๆนะครับแล้วบอร์ดนี่อาหามน้องก่อน
สักหน่อย
มีสายซ้อนหรือยัง
ยัง
อ๋อ น้องก็กำลังโสดนะครับเพื่อนๆอ๋อ
น่าจะอีกนานยังไม่ได้เปลี่ยน
นี่ครับขี่แบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนะ อ๋อ เห็นตาตามว่าอยากสับตัวนี้อะเห็นเกียร์ไปสับหรือยัง
เอ
เนี่ย
เกน่าจะเอาไปพ่นสีครับไม่ไปทำสีขาว
เอาคาร์บอนนะ
ใช่ น่าจะไปทำสีขาว
เยสเคคิดได้ไงอะครับ คิดได้ไงสมองงงมากเลยอะ
อันนี้ ไม่รู้ว่าข้อมูลจริงหรือเปล่านะ
อ๋อ
ได้ยินเขามาอีกทีต้องถามเจ้าตัว
โอเคนะครับ
ถามเจ้าตัว
อ่ะสำหรับเรายังสตาร์ทให้ฟังไม่ได้นะครับ คือมันเป็นสถานที่สาธารณะนะครับ คือมันเสียงดังนะครับ ก็ต้องอุบไปก่อนเราจะทำคลิปการอะไรยังไงอ่ะขับตามน้องลองดูนะครับ ว่ามันเสียงมันจะลั่นแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์แล้วก็น้องจุยไรเดอร์นะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
คือต่ำเหรอวะ